สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องพี่อ้วนนะครับเล่าเรื่อง Data นะครับผ่านทางด้านพอดแคสต์ของ YouTube นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้ทำหนังสือ ตามตัวอย่างนะครับ Practice นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Data Visualization นะครับ with Tableau นะครับซึ่งนะครับหนังสือนี้นะครับแต่งโดยนะครับอาจารย์เนสนะครับหรือคุณทศพลนะครับบ้านคลองสี่นะครับโดย สำนักพิมพ์ก็คือ InfoPace นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ได้อ่านนะครับแล้วก็ได้ทำตัวอย่างนะครับตามที่หนังสือนี้ให้มานะครับก็ถือว่าวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับในส่วนที่เราได้ลองทำแล้วนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยควรแนะนำนะครับอย่างยิ่งเลยนะครับให้ซื้อเข้ามาแล้วก็ลองเรียนรู้นะครับสำหรับตัวของ Tableau นะครับเล่มนี้ทำไมถึงอยากจะมาทำหนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรานะครับ อยู่ในส่วนขององค์กรหรือทำนะครับแผนกทางด้าน Marketing นะครับ หรือ หน่วยงานที่เราต้องการเปลี่ยนหรือว่าย้ายสายงานมาทางด้าน Data นะครับแล้วเราไปอยู่ในองค์กรในระดับใหญ่นะครับซึ่งบริษัทหรือองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์หรือสิ่งที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการลงทุนแล้วนะครับเข้ามาแล้วเราอาจจะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ ร่วมกันเป็นทีมหนึ่งในซอฟต์แวร์ที่มีการออกแบบเรื่องของ Data Visualization เนี่ยก็คืออาจจะมี เขาเรียกว่าตั้งแต่ Power บี ไอ นะครับ Google Data Studio หรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Looker Studio แล้วนะครับก็ยังมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ Tableau นะครับ Tableau เนี่ยนะครับถูกการ เขาเรียกว่า ภายใต้การพัฒนาเนี่ยของ Salesforce นะครับซึ่ง Salesforce เนี่ยก็เป็นบริษัทซอฟต์แวร์พัฒนาทางด้าน ซี อาร์ เอ็ม อี อาร์ พี แล้วก็ระบบ Cloud เนี่ยระดับโลกนะครับซึ่งได้พัฒนาตัวของซอฟต์แวร์ก็คือตัวนี้เรียกเขาเรียกว่า Tableau เนี่ยซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการทำเรื่องของ Data Visualization เนี่ยออกมานะครับ ถามว่าก็เลยจะต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนสายงานนะครับหรืออยู่ในแผนก Marketing หรือย้ายสายงานนะครับไปอยู่ในระดับองค์กรที่ใหญ่โตขึ้นนะครับแล้วเจอไฟบังคับที่ว่าเราจะต้องใช้ Tableau ในการร่วมกันทำงาน แล้วออกแบบ Data Visualization ในการทำงานนำเสนอให้กับทางผู้บริหารนะครับซึ่ง อาจารย์นี้นะครับก็เขียนหนังสือเล่มนี้มาเนี่ยโดยเนื้อหาหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็นการขยายความที่ถือว่า ให้ประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับทางพี่อ้วนเองนะครับที่เข้าไปเรียนรู้ว่าเออ Data Visualization เนี่ยความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไร อาจารย์นี้เขานิยามแบบนี้นะครับก็คือว่า Data Visualization เนี่ยเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับเป็นภาพในรูปแบบชาร์ตนะครับและ เอ่อการสร้าง dashboard เนี่ยเพื่อหาข้อมูลเชิงลึก เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ Data Insight นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถสร้าง story นะครับในการเล่าเรื่องราวของข้อมูลนะให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้นะครับมีการประกอบการตัดสินใจเนี่ยให้ลูกค้าหรือนักวิเคราะห์เนี่ยหรือผู้บริหารเนี่ยตัดสินใจนะครับในการบริหารหรือการตัดสินใจซื้อเนี่ยให้ตรงกับสิ่งที่เป้าหมายหรือกลยุทธ์ในการวางแผนไว้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น definition เนี่ยที่ทางพี่อ้วนเองก็ถือว่าชอบมากเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับนอกจากมีความหมายแล้วนะครับ มันก็จะมีการแบ่งออกมาอีกประมาณนะครับหลายหมวดนะครับ เดี๋ยวพี่อ้วนก็จะเล่าไปแต่ละทีละหมวดแล้วกัน หนังสือนะครับมีอยู่ประมาณเอ่อสองร้อยเก้าสิบหก หน้าตีไป สามร้อย หน้านะครับ ใน สามร้อย หน้านี้เนี่ยนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะมีการเล่าในส่วนของที่ว่า Data Visualization เนี่ยคืออะไรเหมือนกับทางพี่อ้วนเนี่ยได้พูดคุยไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการแนะนำนะครับ หลายๆ tool นะครับที่เอาเข้ามาว่านะครับก่อนจะมีการเก็บ Data นะครับก็จะอธิบายว่าทำไมต้องมีการเก็บ Data Data มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เมื่อมีการเก็บ Data แล้วนะครับ ก็จะบอกว่าเรื่องของอธิบายเรื่องของ process นะครับว่าการเก็บ Data เข้ามาแล้วจะมี process ในการเอา Data ตรงนี้ออกมาเป็นการคำนวณประมวลผลนะครับ หรือเพื่อจะไปทำ เรื่องของ Data Visualization เนี่ย ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะครับ เปรียบจากขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมีประมาณ สามสี่ ตัวอย่างนะครับ แต่ สามสี่ ตัวอย่างที่ทางหนังสือเล่มนี้หรือผู้เขียนเล่มนี้นะครับ หรืออาจารย์เนทเนี่ยได้แนะนำมาเนี่ยก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีมีการพูดถึงนะครับเรื่องของ first party data นะครับในการเก็บข้อมูลเข้ามานะครับ first party data เนี่ยก็จะมีการอธิบายว่าความหมายของมันนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญของ first party data นะครับ มีเรื่องของเว็บไซต์องค์กรนะครับในการเก็บข้อมูลนะครับของลูกค้าระบบ ซี อาร์ เอ็ม ที่องค์กรนะครับใช้นะครับในการดูประวัติลูกค้านะครับ สิ่งที่ลูกค้าชอบนะครับไม่ชอบในการสั่งซื้อข้อมูลการติดต่อต่างๆนะครับ บันทึกการนัดหมาย รวมถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ขององค์กรก็จะสามารถเอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า Data Visualization ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ชอบมากในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นการเปิดสมองด้วยเหมือนกันเรื่องของการใช้ คิว อาร์ Code ในการเก็บข้อมูลนะครับ คิว อาร์ Code ที่อาจารย์เนทแนะนำนะครับก็จะเป็น คิว อาร์ Code เอ่อชิมนะครับซึ่งจะเป็นบริการของการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ลิงก์มาที่ landing page นะครับเราก็จะสามารถเข้าไปดูในตัวของ back office ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือตัวดึงเลยนะครับ อันนี้ก็พี่อ้วนก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ก็อาจารย์เนทก็เขียนมาค่อนข้างละเอียดนะครับ ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีการแนะนำยกตัวอย่างเรื่อง Marketing Analytics นะครับ จาก First Party Data นะครับ ที่องค์กรหรือทั่วโลกเนี่ยเขาใช้งานกัน เช่น Improvado นะครับ io นะครับ ซึ่งเนื้อหาเล่มนี้ก็จะเป็นการเก็บแพลตฟอร์มหลาย ๆ ที่นะครับ เรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ ข้อมูลออฟไลน์ออนไลน์เอามารวมกันนะครับ ก็จะใช้แพลตฟอร์มตรงนี้เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ มีกรณีศึกษานะครับหลายหลายกรณีศึกษานะครับที่ เขียนไว้เรื่องของการใช้พวก first party data นะครับ second party data นะครับในการเอาข้อมูลนะครับจากแหล่งข้อมูลที่สองเนี่ยเอามา sharing นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลเช่น ข้อมูลของ Airbnb นะครับเรื่องของข้อมูลที่พักข้อมูลร้านอาหารนะเอามีการแชร์ระหว่างกันนะครับก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์เอามาวิเคราะห์ต่อได้นะครับของเนี่ยก็จะมีการแนะนำนะครับว่า Tableau เองเนี่ยนะครับเเรื่องของ ข้อมูลของ Tableau เนี่ยนะครับมันมี มีกี่ชนิดนะครับต้องบอกว่า Tableau ของ Salesforce เองเนี่ยมีมีหลายตัวมากเลยนะครับเช่น Tableau ที่เป็นทางด้าน Desktop นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีเนื้อหาก็คือเรื่องของการทำ Visualize นะครับ Visualization Analytics นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นอันแรกนะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดฟรีได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับในแง่ของการวิเคราะห์นะครับอันที่สองเนี่ยจะเป็น Tableau ที่เป็นทางด้าน Prep นะครับ Prep ก็คืออาจจะมีการทำงานเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าการ cleansing ข้อมูลนะครับหรือการทำดูข้อมูลให้ เชิงลึกมากขึ้นนะครับซึ่ง Tableau Prep เองเนี่ยก็เริ่มมีการเก็บ subscription หรือค่าใช้จ่ายละนะครับแล้วก็ ตัวตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Tableau ทางด้าน Server นะครับ Server ก็คือจะทำงานเรื่องของ Analytics Platform นะครับ Self Manage นะครับก็จะทำงานนะครับภายใต้การ Connect นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Connect Data Source นะครับที่ มีหลากหลายมากขึ้นนะครับหลากหลายหลากหลายมากขึ้นนะนอกจาก พวก Data ที่เป็นออฟไลน์ออนไลน์แล้วเนี่ยก็จะมี Data ที่ทำงานผ่าน Cloud นะครับ Connect พวก ฐานข้อมูลในระดับใหญ่ระดับโลกเนี่ยหลายตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Tableau ออนไลน์นะครับ Analytics Platform นะครับ as a Service นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น Service ตัวหนึ่งนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับจำนวน User ที่ล็อกอินเข้าไปนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของการใช้งานนะครับแต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องของการสมัครที่เป็น Tableau ที่เป็น Desktop นะครับ จะมีการใช้งานให้ใช้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับกรณีที่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเป็นคนสอนนะครับตามสถาบันการศึกษานะครับก็จะมีวิธีบอกนะครับในการขอ key license นะครับในกรณีถ้าต้องการเอาไปเรียนหรือเอาไปสอนนะครับในกรณีที่เป็นนักศึกษานะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกไว้ในแง่ของของการสมัครนะครับการสมัคร ในแง่ของการที่เอาไปสอนหรือว่าเอาไปเรียนนะครับ ซึ่งตัวอย่างหลักๆแล้วเนี่ยกรณีถ้าเรายังไม่ได้มี การใช้งานในรูปแบบของ license หรือเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือให้แนวความคิดเห็นภาพนะครับว่าถ้าเป็นทางด้านตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นทางด้าน Tableau ที่เป็น Prep นะครับ Prep ก็คือการ การดูไหลการไหลเวียนของข้อมูลนะครับการ เขาเรียกว่าการ cleansing ของ Data นะครับ ตัวรูปภาพเองเนี่ยจะสร้างเขาเรียกว่าให้เราเห็นว่าอ๋อ ในกรณีถ้าเกิดว่าเรา subscription หรือเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยเราดูก่อนว่าถ้ามันได้ประโยชน์กับองค์กรเรานะเราก็จะสามารถจ่ายเงินได้ก่อน ก็คือดูเนื้อหาข้อความก่อนแล้วก็ค่อยไปจ่ายตังค์ในทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายเรื่องของ Tableau ที่เป็น P E P Tableau ที่เป็นทางด้านเซิร์ฟเวอร์มีข้อมูลนะครับ มีภาพประกอบเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสิ่งเนื้อหางานหลักของเราเนี่ยเราจะจะจะเลือกใช้ข้อมูลนะครับ หรือว่า Tableau เป็นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แต่สิ่งที่ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นบอกนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยบอกเรื่องของความสำคัญของข้อมูลนะครับ ช่วงที่สองเนี่ยก็จะบอกในส่วนของที่ว่า Tableau นะครับมีกี่ประเภท แล้วก็เลือกการใช้งานของ Tableau เนี่ยให้เหมาะกับองค์กรหรือว่าความสามารถของเรานะครับ ส่วนที่สามนี่จะเป็นส่วนของ Learning and Doing นะครับ Learning and Doing เนี่ยก็คือหลังจากที่เราสนใจว่าเราอยากจะลองใช้เรื่องของ Tableau เนี่ยเราก็ต้องมีการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ หนังสือเล่มนี้เขาจะแนะนำเรื่องของ Tableau ที่เป็น Desktop นะครับ ก็คือการติดตั้งเพื่อการสมัครใช้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมี บอก trick นะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราเป็นนักศึกษานะครับ หรือเป็นอาจารย์ที่สอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง การติดตั้งก็คือ Tableau ที่เป็น Desktop นะครับ กรณีที่เป็น Public แล้วก็เป็นแบบ Professional นะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีเรื่องของอีเมลของสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นตัวของการรับ key license นะครับในการติดตั้งนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้งานได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ Tableau Academy โปรแกรมนะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อเต็มๆนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็น ส่วนของหลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ learning and doing นะครับ learning and doing เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การ get start นะครับ เริ่มต้นการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะมี สามารถเนี่ยดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมมาแล้วเนี่ยเราก็ดาวน์โหลด source code ตามหนังสือที่ให้มานะครับ ซึ่ง หนังสือที่ให้มาตาม source code เนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่การ import data เข้าไปนะครับ จากตารางฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็มีตาราง row ตารางคอลัมน์นะครับ ก็สามารถลากนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วยของ ของเครื่องมือนะครับที่ที่เราสามารถดูผลของของของกราฟได้นะครับ หรือดูผลของชาร์ตได้นะครับ มีการแนะนำเรื่องของการใช้ชาร์ตนะครับ เรื่องของชาร์ตเรื่องของ composition นะครับ compare นะครับ การเปรียบเทียบนะครับ การดูภาพรวมนะครับ หรือการดูการกระจายตัวนะครับ หรือนะครับการเขาเรียกว่าดูในผลของสถิตินะครับ ก็จะมีตัวอย่างเนี่ยการคำนวณให้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีบอกวิธีการนะครับว่าถ้าเราดาวน์โหลด ข้อมูลมาแล้วนะครับ การ ทำงานผ่าน Tableau แล้วเนี่ยเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นคือถ้าเราต้องการวิเคราะห์นะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นยอดขายนะครับที่เกิดจาก Superstore เนี่ยการลากชาร์ตมาวางนะครับ การแสดงผลการข้อมูลเนี่ยจะได้ชาร์ตหรือการดูข้อมูลได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับ ส่วนท้ายๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ที่ยากขึ้นนิดหนึ่งเรื่องของการจอยนะครับ แต่ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ตรงที่ว่าการ join table นะครับ มีตั้งแต่ left join inner join นะครับอาจารย์เนทเขียนเขียนไว้แบบสรุปเยอะมากนะครับทำให้เรารู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะลองเขาเรียกว่าศึกษานะครับเรื่องของ Tableau แล้วก็ได้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้พวก Data Visualization เนี่ยถือว่าเขียนมาเนี่ยค่อนข้างจะจะดีแล้วก็ละเอียดมากนะครับทีเดียว ความยากความยากของหนังสือเล่มนี้นะครับ มันก็จะพอมีบ้างกรณีถ้าเราเรา อาจจะแบบ thinking ไม่ทันนะครับ หรือเราอาจมองดูว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการมากกว่านี้นะครับ ผลลัพธ์ที่เราต้องการมากกว่านี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีตัวอย่างนะครับ แต่จะเป็นลักษณะของที่ว่า learning and doing ก็คือทำไปทีละ step นะครับ แล้วก็มองแต่ละภาพรวมเนี่ยให้เข้าใจนะครับ เออถือว่า มีตัวอย่างนะครับ ประกอบคำอธิบายนะค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เอ่อจากร้อยคะแนนนะผมให้เล่มนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบ คะแนนเลยสำหรับการ learning and doing นะครับ ชอบที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการดูเรื่องของสูตรนะครับ การใช้ stat นะครับ มีคำอธิบายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่ง Tableau เองเนี่ยถ้าเน้นทางด้านพื้นฐานเราเข้าใจตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถไปทำงานผ่านทางด้าน Power บี ไอ หรือ Looker Studio ได้นะครับ แต่ข้อดีของ Tableau เล่มนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าเอ่อถ้าเราได้ใช้งานในแง่ขององค์กรแล้วมีการซื้อ subscription เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยเราจะสามารถใช้พวกพวก เอ็ม ไอ เอ็ม แอล นะครับ ก็คือ Machine Learning หรือทางด้าน เอ ไอ เนี่ยเอามาทำงานควบคู่กันไปได้นะครับ ควบคู่กันไปก็คือการ prediction นะครับ การทำนายที่เกิดขึ้นสำหรับข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการ predict ของหนังสือเล่มนี้ก็จะมีตัวอย่างบางตัวนะครับ เอามาเอามาให้เห็นนะครับ ว่ายอดขายของการ predict เนี่ยเป็นยังไงนะครับ predict ยอดขายล่วงหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในอีก สาม เดือนใน หก เดือนนะครับ แต่อาจจะต้องมีการใช้พวก Tableau ที่เสียค่าใช้จ่ายหรือ subscription ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นหนังสือที่อยากจะแนะนำนะครับให้สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนสายงานนะครับ หรือคนที่อยู่ทำงานทางด้านการตลาด และต้องการ skill up เพิ่มเติมนะครับในแง่ของการใช้ Tableau เรื่องของการออกแบบ Data Visualization นะครับ ซึ่งหนังสือของอาจารย์เนทที่เขียนมานะครับ ก็เท่าที่ลองทำมาแล้วนะครับ ความยากนะครับก็คือ สิบ ก็จะให้อยู่ประมาณสัก ห้า หรือ หก นะครับ สิบห้า หรือ หก แต่ถ้าเกิดเราได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับ จากหนังสือเล่มนี้ก็เราก็จะมี skill เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วเอาไปต่อยอดได้ อันนี้พี่อ้วนก็ลองดาวน์โหลดจาก source code มานะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับจากจากตามตัวอย่าง ซึ่งถือว่ามี skill พื้นฐานพอสมควรละนะครับ ก็ถือว่าเราเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ที่ให้มานะก็ไม่น่าจะยากนะครับ แล้วเราทำให้เราเข้าใจข้อมูลนะครับทำให้เราเข้าใจเรื่องของการใช้งานนะครับทำให้เราเข้าใจเรื่องของการแสดงผลของ Tableau ที่มีให้มานะครับ โอ้ถือว่า ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เออ นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือ เป็นส่วนหนึ่งของการมาทำพอดแคสต์เรื่องของ Data นะครับ หากต้องการนะครับ เอออยากจะเรียนรู้เจาะลึกเรื่องของการใช้ Data Visualization นะครับ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ผ่านโปรแกรมของทางด้าน Tableau นะครับ สามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ลอง Learning and Doing ดูนะครับ แต่งโดยทางด้านอาจารย์เนสนะครับ มีประมาณเกือบ สามร้อย หน้านะครับ ในราคาอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็พี่อ้วนก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ InfoPace นะครับ ที่ส่งหนังสือเล่มนี้เข้ามานะครับ ทำให้พี่อ้วนก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ได้ Learning and Doing นะครับ แล้วก็สามารถนำโปรแกรมตัวนี้ไปต่อยอดนะครับ ในแง่ของการทำ Data Visualization นะครับ ในฐานข้อมูลอื่นๆได้ เท่ากับว่าวันนี้เรามีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ จาก การทำ Data Visualization เนี่ยได้หลาย ๆ โปรแกรมนะครับทำให้เราสามารถไป apply กับโปรแกรมอื่นได้นะครับ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องทางด้านพี่อ้วนเล่า Data นะครับในส่วนของพอดแคสต์วันนี้ให้มีความรู้เพิ่มเติมมี skill เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ติดตามในส่วนของพี่อ้วนเล่า Data ในครั้งต่อไปได้นะครับ จากหนังสือเล่มใหม่ๆนะครับที่สำนักพิมพ์จะส่งมาให้นะครับ แล้วก็เราจะ Learning and Doing ไปพร้อมๆกัน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ